อ่าเปิ้นอ่าได้ไปหันไปหู้ไปหันหลายๆปีมา
เจ้า
ครับอ่าเพราะฉะนั้นนะครับเขาก็อยากว่าเปิ้นมาพอมาก้อยบ้านสันทางหลวงเขาเนี่ยอ่าซึ่งเป็นหมู่บ้านขนาดเล็กเนาะขนาดน้อยนะ
เจ้าแต่ว่าเฮาเล็กแต่เฮามีคุณภาพเนาะ
กับเขาเขาจะว่าเขามีคุณภาพเขาก็ยังไม่มั่นใจ แต่ต้องฮือเปิ้นผู้รักผู้ใหญ่
เจ้า
ครับเปิ้นไปหู้ไปหันนั่นแหละครับ
เนาะ
ในโอกาสนี้ก็อยากจะ ฟังความคิดเห็นบางครั้งท่านก็จะมีโอกาสได้เสนอแนะ
เจ้า
กับพี่น้องประชาชนกับหมู่บ้านสันทางหลวงเฮาพี่น้องยองเฮาได้ปรับปรุงแก้ไขมีส่วนใดพองที่เปิ้นจะเสริมจะแต่งให้เฮาบ้านเฮาได้
เจ้า
ในโอกาสนี้ก็ขออนุญาตท่านผู้ตรวจครับได้พบปะสักเล็กน้อยนะครับ
ขอบคุณมากครับท่าน ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่สังเวียน ท่านนายกองค์การบริหารส่วนส่วนตำบลนะครับ ตำบลตำบลและอำเภอ เทศบาลท่านนายกเทศมนตรีนะครับแล้วก็ พ่อพ่อแม่แม่พี่พี่น้องๆแล้วก็พี่น้องประชาชนที่เคารพรักทุกท่านนะครับ หมู่บ้านสันทางหลวงจริงๆผมตอนแรกที่เสนอเข้าไปหมู่บ้านเศรษฐกิจสร้างสรรค์ ผมไม่รู้จักแต่ผมรู้จักจันจันจั่ว ผมก็เอ๊ะมันเหมือนจันจั่วหรือเปล่าจันจั่วผมไปดูมาแล้วแล้วตอนนั้นเขาเสนอขึ้นมาก็บอกให้คัดเลือกผมก็ขอข้อมูลจากท่านอมรว่าสันทางหลวงเป็นอย่างไรขอข้อมูลเพิ่มเติมเข้าไปเพราะว่าจะขอมันมีการคัดเลือกให้เหลือยี่สิบแห่งทั่วประเทศนั้นมีมีคัดเลือกเสนอเข้าไปเป็นสองร้อยกว่าแห่ง เสนอยี่สิบแห่งผมก็พยายามที่จะนำเสนอตรงนี้ไปเชื่อมโยงกับจันจั่วเพราะว่าจันจั่วไปมาแล้วว่ามันมีมีอ่าพิพิธภัณฑ์ เฉลิมราชอยู่ที่นั่นแต่ตรงนี้เพิ่งมาครั้งแรกนะครับก็ท่านมนัสก็คงคนแถวนี้ท่านมนัสธารใจท่านมนัสธารใจก็บอกไอ้สันทางหลวงเขารู้จักนี่มันเป็นแต่ข้อมูลที่ให้ไปมันไม่ถูกเพราะว่าไทยยองมาจากลำพูนใช่ไหมแต่ข้อมูลที่ให้ไปมันไม่ไม่ตรงก็เลยมาลองไปดูข้อมูลของไทยยองอีกทีที่ว่ามันถูกต้องหรือเปล่าเป็นข้อมูลของไทยยองที่อพยพมาจากลำพูนใช่หรือไม่ เพราะว่าตอนที่ข้อมูลมันจะไม่ไม่ตรงกันก็เลยให้มาปรับข้อมูลไปแล้วก็สุดท้ายเข้าสู่คณะกรรมการพิจารณาก็ได้สันทางหลวงเป็นชุมชนเศรษฐกิจสร้างสรรค์นะก็ได้รับการคัดเลือกไปแม้แต่งบประมาณจะไม่มากนักแต่ก็เป็นกำลังใจเป็นกำลังใจมาให้กับชุมชนแห่งนี้เพื่อที่จะมาใช้ในการดำเนินการของกิจการสันทางหลวงนะครับตอนนี้ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกนะที่เข้ามาสันทางหลวงจากจากดูเอกสารดูข้อมูล ไปนำเสนอข้อมูลให้แล้วก็กระบวนเข้าสู่กระบวนการพิจารณาคัดเลือกนะนี้ก็จบไปนะครับตอนนี้ก็เป็นเป็นหน้าที่ของทางท่านผมรู้อยู่แล้วว่าท่าน ผมดูข้อมูลเดิมมีราชภัฏก็มาทำหน่วยงานมาทำเมื่อกี้ สถานีวิทยุก็โทรโทรศัพท์มาถาม เขาก็ชมว่าที่นี่มันเข้มแข็งอยู่แล้วเป็นชุมชนที่ดีนะท่านสังเวียนก็ทำงานอย่างเข้มแข็งและทีมงานก็ทำงานอย่างเข้มแข็งอยู่แล้วก็เราเราเป็นแค่แค่เม็ดทรายเล็กๆนะกระทรวงวัฒนธรรมก็เป็นเม็ดทรายเล็กๆที่มาเติมเต็มเพื่อที่จะให้ถนนหนทางตรงนี้ดีขึ้นนะครับเราก็เป็นส่วนหนึ่งในการช่วยช่วยในการทำทำกิจกรรมให้กับท่านนะครับตรงนี้การความสำเร็จมันไม่ใช่อยู่ที่ส่วนหนึ่งส่วนใดแต่ความสำเร็จอยู่ที่พี่น้องประชาชน ถ้าพี่น้องประชาชนไม่ทำความยั่งยืนไม่เกิดถ้าราชการทำฝ่ายเดียวทำเสร็จแล้วก็เลิกไปเลยมันก็ไม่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 มีอะไรเกิดขึ้น ผมเชื่อได้เลยความสำเร็จที่นี่เกิดจากพี่สังเวียนและก็ทีมงานทุกคนช่วยกันทำผมดูวิดีทัศน์ที่ตอนเช้าที่ประชุมกับหัวหน้ากับกับท่านอมรท่านอมรก็เอาวิดีทัศน์ที่ท่านสังเวียนนั่งอยู่ตรงไหนอะนั่งแล้วก็สวยๆอะแล้วก็คุยนะครับมีวิดีทัศน์ที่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 ส่งเข้าไปก็ดูแล้วตอนเช้า ชื่นชมนะครับไม่ว่าไม่ว่าแต่เรื่องของเศรษฐกิจ ตามหลักเศรษฐกิจ พอเพียง เรื่องขยะที่พูดถึงเรื่องขยะด้วยนะเป็นชุมชนที่ปลอดขยะนะเป็นชุมชนที่มีมีเรื่องของ ปุ๋ยไม่ต้องใช้ปุ๋ย ปุ๋ยใช้ปุ๋ยชีวภาพทั้งหมดนะใช้ปุ๋ยชีวภาพทำปุ๋ยเองเห็นทั้งทำทำปุ๋ยหมักทำกิจกรรมทำเองทั้งหมดก็ชื่นชมในกิจกรรมตรงนี้แหละคือสิ่งที่ทางภาคราชการต้องการเราอยากจะเห็นพี่น้องประชาชนมีความสุขจากพื้นฐานของการอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขนะครับตรงนี้ถ้าถ้าทุกทุกที่นะครับท่านนายกนะถ้าทุกที่เป็นแบบนี้หมด สังคมเป็นยังไงดีไหมดีทำอย่างไรให้ทุกชุมชนเข้มแข็งแบบนี้ได้ผมเชื่อได้เลยว่า พื้นทุกทุกที่น่าอยู่นะครับทุกที่น่าอยู่ตรงนี้แหละคือสิ่งที่สำคัญที่สุดก็ขอชื่นชมและก็ขอให้กำลังใจนะครับกับกับพี่สังเวียนและก็ทีมงานทุกท่านท่านนายกอุตส่าห์เอาพี่น้อง ชาติพันธุ์ต่างๆมาร่วมกิจกรรมนี่เราเห็นถึงความเชื่อมโยง ความเชื่อมโยงการทำงานไม่ได้โดดเดี่ยวพี่สังเวียนไม่ได้โดดเดี่ยวแต่มีมีเครือข่ายที่จะมาทำงานร่วมกันได้นะครับนี่เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดการทำงานต้องอาศัย ความเชื่อมโยงซึ่งกันและกันนะครับวันนี้ ท่านนายกพามาต่อไปที่โรงเรียนอาจจะพาไทยยองไปช่วยกับท่านนายกอีกในตอนมีกิจกรรมร้นนี่คือ เป็นวัฒนธรรมไทย การไปมาหาสู่เหมือนสมัยโบราณก็ในฐานะที่เป็นผู้ตรวจราชการก็ได้ไปดูเหมือนพี่ก็บอกไปมาทั่วทั้งภาคใต้ภาคเหนือภาคอีสานไปมาหมด ก็คัดเลือกให้สองที่เอาที่นี่กับกุดกวางสร้อย สิ่งที่ผมผมตรวจราชการผมก็คัดเลือกให้สองที่คือของของที่นี่สันทางหลวงคือกุดกวางสร้อยกุดกวางสร้อยนั้นเป็น เรื่องของอ่า เป็นแหล่งโบราณคดีกุดกวางสร้อยเป็นเป็นผ้าทอกุดกวางสร้อยนะครับแล้วก็เป็นวิถีชีวิตกุดกวางสร้อยก็เอาวิถีชีวิตกุดกวางสร้อยไปใส่ในเสื้อผ้าเป็นลวดลายกุดกวางสร้อยอยู่ในผ้าอันนี้ อันนี้ก็ได้ได้ในยี่สิบ ที่ก็หนึ่งในยี่สิบเหมือนกันก็ขอแสดงความยินดีนะครับและก็ขอขอบคุณ ในอาหารวันนี้อร่อยมากนะครับขอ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 บคุณพี่สังเวียนและทีมงานนะครับก็ขอให้รับประทานอาหารอร่อยนะครับผมก็รับประทานไปหมดข้าวเหนียวไปหนึ่งห่อแล้วอร่อยมากขอบคุณครับ
ครับก็